ยินดีต้อนรับสู่รายการวิชาการไม่ชวนง่วงค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องวิชาการแบบจ๋าๆเนี่ย กลายเป็นเรื่องสนุกสบายๆนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนกวาง
และผมเก่งครับ
วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แต่หลายคนอาจจะเอ่อมองข้ามไปนั่นก็คือเรื่องผลไม้นี่แหละค่ะ
ใช่เลย
ถ้าพูดในทางพฤกษศาสตร์ก็คือการเกิดแล้วก็โครงสร้างของผลนั่นเอง
ใช่ครับ ผลไม้ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้แหละ ตั้งแต่เอ่อผลไม้โปรดของเราเราไปจนถึงบางทีเราก็สงสัย เอ๊ะ อันนี้มันใช่ผลไม้เหรอ
ใช่ใช่
หรือที่แบบพีคกว่านั้นคือที่เราเรียกติดปากว่าเมล็ดมาตลอดอย่างข้าวโพดหรือว่าเมล็ดทานตะวัน
อ๋อที่เป็นซอง
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วอะทั้งหมดนั้นน่ะคือผลนะครับ ไม่ใช่แค่เมล็ด
ๆโหน่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยค่ะ แบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ว่าผลไม้เนี่ยเกิดมาได้ยังไง แล้วข้างในมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง รับรองว่าไม่ง่วงแน่นอนค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มจากจุดกำเนิดก่อนเลยค่ะ จากดอกไม้สวยๆเนี่ยมันกลายมาเป็นผลได้ยังไงคะ
ครับ คือมันเริ่มจากดอกไม้ก่อน พอมีเอ่อการถ่ายเรณูหรือ pollination นะครับ แล้วก็เกิดการปฏิสนธิหรือ fertilization ตามมา
ปฏิสนธิ
ซึ่งในพืชดอกเนี่ยจะมีความพิเศษนิดหนึ่ง คือเป็นปฏิสนธิซ้อนหรือ double fertilization
โห ชื่อดูซับซ้อนจังเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ คือสเปิร์มตัวหนึ่งเนี่ยจะผสมกับเซลล์ไข่ กลายเป็นไซโกตแล้วก็พัฒนาเป็นต้นอ่อนหรือ embryo
ค่ะ
ส่วนสเปิร์มอีกตัวหนึ่งจะไปผสมกับ polar nuclei กลายเป็น endosperm หรือก็คืออาหารเลี้ยงต้นอ่อนนั่นเอง
อ๋อ อาหารของเขา
ใช่ครับ สองอย่างนี้รวมกันก็คือเมล็ด seed ที่อยู่ข้างใน
อืม
แต่ส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ รังไข่ ovary ของดอกไม้เนี่ยแหละครับ ที่จะพองตัวพัฒนาขึ้นมาเป็นผล fruit หุ้มเมล็ดไว้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปง่ายๆ คือ รังไข่กลายเป็นผล ส่วนออวูลที่อยู่ข้างในรังไข่ก็กลายเป็นเมล็ด
ถูกต้องครับ
งั้นที่เราเคยได้ยินคำว่าผลแท้กับผลเทียมเนี่ย มันต่างกันตรงนี้หรือเปล่าคะ ตรงรังไข่เนี่ย
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย ผลแท้หรือ true fruit เนี่ย คือผลที่เจริญมาจากรังไข่อย่างเดียวเลย เพียวๆเลยไม่มีส่วนอื่นมาปน
เช่นอะไรบ้างคะผลแท้
ก็อย่างเช่น มะม่วง มะเขือเทศ ส้มอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ มะม่วงนี่ผลแท้
ครับผม แล้วก็มีผลเทียมหรือ false fruit
อันนี้คือยังไงคะ
อันนี้คือไม่ได้มาจากรังไข่อย่างเดียวละ แต่จะมีส่วนอื่นๆของดอกไม้เนี่ยครับ เจริญเติบโตมาร่วมด้วยมาผสมโรงด้วย
ส่วนอื่นเช่นอะไรคะ
อย่างเช่น ฐานรองดอกครับที่มันพัฒนาจนกลายเป็นเนื้อแอปเปิลหรือเนื้อชมพู่ที่เรากินกันนั่นแหละ
อ้าว งั้นที่เรากินแอปเปิลจริง ๆ ไม่ใช่ส่วนที่มาจากรังไข่เป็นหลักเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นฐานรองดอก หรืออย่างแก้วมังกร อันนี้ยิ่งกว่า คือมีทั้งฐานรองดอก แล้วก็มีใบประดับ มารวมร่างกันเป็นผลด้วย
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพวกผลไม้ที่เอ่อไม่มีเมล็ดล่ะคะ อย่างกล้วยหรือองุ่นไร้เมล็ดที่กินง่ายๆ สบาย
อ๋อ พวกนั้นเขามีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ เรียกว่าผลลมหรือ parthenocarpic fruit
ๆ ผลลม
ครับ เกิดจากรังไข่ที่มันเจริญไปเป็นผลได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านการปฏิสนธิ หรือบางทีปฏิสนธิแล้วแหละ แต่ออวิลข้างในมันไม่เจริญต่อ หรือฝ่อไปเองตามธรรมชาติ หรืออาจจะเกิดจากการที่มนุษย์เรานี่แหละ ไปคัดเลือกพันธุ์ให้มันไม่มีเมล็ด
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้างในผลไม้กันบ้างดีกว่า ลองผ่าดูโครงสร้างหลักๆ ของผลไม้มีอะไรบ้างคะ
ถ้าแบบทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมี สอง ส่วนใหญ่ ๆ คือ ผนังผลหรือ pericarp
ค่ะ ผนังผล
ครับ อันนี้พัฒนามาจากผนังรังไข่ กับอีกส่วนก็คือเมล็ดหรือ seed ที่อยู่ข้างในสุด
ผนังผลนี่คือส่วนที่เรากินกันส่วนใหญ่หรือเปล่าคะ เห็นว่ามันแบ่งได้อีกเป็น สาม ชั้น
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เรากินผนังผลกันนี่แหละ ซึ่งมันแบ่งย่อยได้เป็น สาม ชั้น แต่บางทีก็แยกไม่ชัดเจนนะ
มีชั้นอะไรบ้างคะ
ก็จะมีผนังผลชั้นนอกสุด exocarp หรือ epicarp ส่วนใหญ่ก็คือเปลือกนั่นแหละครับ
เปลือกนอกสุด
ครับ ถัดเข้ามาเป็นผนังผลชั้นกลาง mesocarp อันนี้แหละมักจะเป็นส่วนเนื้อนุ่มๆที่เรากินกัน
เนื้อที่เรากิน
และชั้นในสุดเลยคือผนังผลชั้นใน endocarp ที่มันจะอยู่ติดกับเมล็ดหรือหุ้มเมล็ดเอาไว้
อืม พอจะนึกภาพออกค่ะ
อย่างมะม่วงนี่จะเห็นชัดมากเลยครับ เปลือกเขียวๆเหลืองๆข้างนอกสุดคือชั้นนอก
ค่ะ
เนื้อสีเหลืองๆหวานๆคือชั้นกลาง
อร่อยเลย
ครับ แล้วก็ไอ้ส่วนแข็งๆที่มันหุ้มเมล็ดไว้อีกที อันนั้นคือชั้นใน
อ๋อ ที่เป็นเหมือนเปลือกแข็งๆหุ้มเมล็ด
ใช่ครับ อันนี้แยก สาม ชั้นชัดเจน
แล้วถ้าเป็นผลไม้อื่นๆล่ะคะ อย่างมะพร้าวล่ะคะ
มะพร้าวนี่ก็น่าสนใจครับ เปลือกสีเขียวๆหรือน้ำตาลข้างนอกคือชั้นนอก
ค่ะ
ถัดมาไอ้กาบมะพร้าวที่เป็นเส้นใยเยอะๆ นั่นคือชั้นกลาง
ที่เป็นขุย
ใช่ครับ แล้วส่วนที่พีคสุดคือกะลาแข็งๆ นั่นแหละครับ คือผนังผลชั้นในหรือ endocarp
ๆ โห จริงเหรอคะเนี่ยกะลามะพร้าวคือผนังผลชั้นใน อันนี้เพิ่งรู้เลยค่ะ
ครับผม
แล้วพวกผลเนื้อนุ่มๆ อย่างมะเขือเทศหรือองุ่นล่ะคะ มันแยกชั้นยังไง
อ๋อ พวกนี้ผนังผลชั้นกลางกับชั้นใน มันจะแบบรวมกันไปเลยครับ เป็นเนื้อฉ่ำน้ำไปหมดเลย แยกกันไม่ค่อยออก
อ๋อ มันรวมกัน
ใช่ครับ ส่วนเปลือกบางๆข้างนอกก็คือชั้นนอกไป ส่วนพวกข้าวหรือข้าวโพด อันนี้ผนังผลจะบางมากๆเลยครับ แล้วก็เชื่อมติดไปกับเปลือกหุ้มเมล็ดเลย แยกกันแทบไม่ได้
มีอะไรที่น่าทึ่งเกี่ยวกับส่วนที่เรากินอีกไหมคะ นอกจากผนังผล
มีสิครับ อันนี้น่าสนใจมาก บางทีเนื้อหวานๆ อร่อยๆ ที่เรากินกันเนี่ย มันไม่ใช่ผนังผลเลยนะ
อ้าว ไม่ใช่ผนังผลแล้วมันคืออะไรคะ
มันคือเยื่อหุ้มเมล็ด หรือ aril ครับ เป็นส่วนที่เจริญมาจากส่วนอื่นที่ไม่ใช่ผนังรังไข่ อาจจะมาจากเปลือกเมล็ด หรือขั้วเมล็ดก็ได้
จริงด้วย นึกออกเลยอย่างเงาะหรือมังคุดใช่ไหมคะ เนื้อสีขาวๆนั่นแหละ
ใช่เลยครับ เนื้อขาวๆของเงาะกับมังคุดเนี่ยคือ aril ที่เจริญมาจากเปลือกหุ้มเมล็ดโดยตรงเลย มันเลยล่อนออกจากเมล็ดยากไงครับ แกะแล้วเนื้อติดเมล็ด
อ๋อ มันมาจากเปลือกเมล็ดนี่เอง
แต่ถ้าเป็นลำไยหรือลิ้นจี่ เนื้อใสๆนั้นก็เป็น aril เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเจริญมาจากขั้วเมล็ดหรือก้านออวูนะครับ มันเลยล่อนออกจากเมล็ดได้ง่ายกว่า แกะง่ายกว่าเยอะ
โอ้โห ความรู้ใหม่เลยค่ะ งั้นถามเล่น ๆ ได้ไหมคะ ลองกองล่ะคะ เนื้อมาจากไหน เปลือกเมล็ด หรือขั้วเมล็ด
ลองกองอืมเนื้อขาวๆติดเมล็ดแน่นเลย น่าจะมาจากเปลือกเมล็ดเหมือนเงาะหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เก่งมากเลย มาจากเปลือกเมล็ดเหมือนกัน
เย่ ตอบถูกด้วย ทีนี้เราลองมาจัดกลุ่มผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่ามีวิธีแบ่งได้หลายแบบเลย เริ่มจากแบ่งตามจุดกำเนิด หรือที่มาของผลก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ อันนี้เราจะแบ่งตามลักษณะของดอกไม้ที่เป็นต้นกำเนิดของผลนั้นๆนะครับ แบ่งได้เป็น สาม แบบหลัก
มีอะไรบ้างคะ
ๆ แบบแรกคือผลเดี่ยวหรือ simple fruit
ผลเดี่ยว
ครับ อันนี้คือผลที่เกิดมาจากดอกหนึ่งดอก ซึ่งดอกนั้นน่ะมีเกสรเพศเมียแค่หนึ่งอันเท่านั้น พอปฏิสนธิแล้วก็เจริญไปเป็นผลหนึ่งผล
อ๋อหนึ่งดอกหนึ่งเกสรเมียได้หนึ่งผล ใช่ครับ เช่น มะม่วง ตะขบ หรือแม้แต่องุ่นที่เราเห็นเป็นพวงๆอ่ะ แต่จริงๆ แล้วแต่ละลูกขององุ่นก็มาจากดอกย่อยหนึ่งดอก ที่มีเกสรเพศเมียอันเดียว
อ๋อ นึกว่าองุ่นเป็นผลรวมซะอีก
ไม่ใช่ครับ เป็นผลเดี่ยวที่เกิดจากดอกในช่อดอกเฉยๆ แบบที่สองคือผลกลุ่ม หรือ aggregate fruit
ผลกลุ่ม ต่างจากผลเดี่ยวยังไงคะ
อันนี้ก็มาจากดอกหนึ่งดอกเหมือนกันนะ แต่ว่าในดอกเดียวนั้นน่ะ ดันมีเกสรเพศเมียอยู่หลายอัน แยกกันอยู่บนฐานดอกเดียวกัน
อ๋อ ดอกเดียวแต่มีหลายเกสรเมีย
ใช่ครับ แล้วแต่ละเกสรเพศเมียเนี่ย ก็เจริญไปเป็นผลย่อยๆของตัวเอง แต่อยู่รวมกันบนฐานดอกเดิม มองดูคล้ายๆ เป็นผลใหญ่ผลเดียว
ตัวอย่างเช่นอะไรคะ
เช่น น้อยหน่าครับ ที่เราเห็นเป็นปุ่มๆ แต่ละปุ่มก็คือผลย่อยที่เกิดจากเกสรเพศเมียแต่ละอัน แล้วมันมาติดกันแน่น หรืออย่างดอกจำปีจำปา อันนี้ผลย่อยจะแยกๆกันหน่อยบนฐานดอก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ น้อยหน่าคือผลกลุ่มนี่เอง แล้วแบบสุดท้ายล่ะคะ
แบบสุดท้ายคือผลร่วมหรือ multiple fruit ครับ อันนี้จะต่างจาก สอง แบบแรกเลย
ต่างยังไงคะ
คือไม่ได้มาจากดอกเดียวแล้วครับ แต่มาจากดอกทั้งช่อเลย ที่ดอกย่อยๆ มันอัดแน่นกันอยู่บนก้านช่อดอกเดียวกัน แล้วพอเจริญเป็นผลเนี่ย มันก็มารวมกัน เบียดกัน จนกลายเป็นเหมือนผลใหญ่ ๆ แค่ผลเดียว
อ๋อ มาจากทั้งช่อดอกเลย เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น สับปะรด ขนุน หม่อน หรือลูกยอครับ พวกนี้คือผลรวมหมดเลย
อ๋อ สับปะรดขนุนคือผลรวมนี่เอง ชัดเจนเลยค่ะ เออ ขออนุญาตแทรกสักนิดนะคะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์สนุกๆ เข้าใจง่ายแบบนี้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานวิชาการไม่ชวนง่วงนะคะ แค่กดไลค์ กด subscribe หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่เอ่อมีค่ามากๆสำหรับพวกเราแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ทุกการสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยช่วยให้เรามีพลัง มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ มาต่อกันที่การจำแนกผลไม้อีกแบบหนึ่ง อันนี้จะง่ายหน่อย คือแบ่งตามลักษณะของเนื้อผล หรือผนังผลตอนที่มันแก่แล้ว
แบ่งตามเนื้อผลตอนแก่มีแบบไหนบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ แบ่งได้ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ คือผลมีเนื้อหรือ fleshy fruit
ผลมีเนื้อ
ครับ พวกนี้คือพอผลแก่แล้ว ผนังผลหรือเนื้อผลเนี่ย มันยังคงความอวบน้ำ นุ่มนิ่ม ชุ่มฉ่ำอยู่
ก็คือผลไม้ส่วนใหญ่ที่เรากินสดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เช่น มะม่วง มะละกอ แตงโม ส้ม มะเขือเทศ พวกนี้เป็นผลมีเนื้อหมด
ค่ะ แล้วอีกกลุ่มล่ะคะ
อีกกลุ่มก็ตรงข้ามกัน คือผลแห้งหรือ dry fruit
ผลแห้ง
ครับ พวกนี้พอแก่จัดแล้ว ผนังผลมันจะแห้ง ไม่เหลือความชุ่มฉ่ำแล้ว ซึ่งในกลุ่มผลแห้งเนี่ยยังแบ่งย่อยได้อีก สอง แบบนะ
มีแบบไหนอีกคะ
มีแบบแก่แล้วแตกหรือ dehiscent กับแก่แล้วไม่แตกหรือ indehiscent
แก่แล้วแตกคือยังไงคะ
ก็คือพอผลมันแห้งเต็มที่แล้ว ผนังผลมันจะแตกหรือปริออก เพื่อปล่อยเมล็ดข้างในออกมาเองตามธรรมชาติ
อ๋อ ให้เมล็ดกระจายออกไป
ใช่ครับ เช่นพวกฝักถั่วต่างๆ ฝักคูน ฝักต้อยติ่ง พวกนี้พอแก่แล้วมันจะแตกโพะออกมาเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วแบบแก่แล้วไม่แตกล่ะคะ
อันนี้ก็คือผนังผลมันแห้งเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่แตกออก เมล็ดก็ยังคงอยู่ข้างในผลแห้งๆนั่นแหละ
อ้าว แล้วเมล็ดจะออกมาได้ยังไงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยวิธีอื่นในการกระจายพันธุ์ครับ อย่างเช่นข้าวโพดหรือทานตะวันที่เราย้ำไปตอนต้นไงครับ
อ๋อ ที่บอกว่าเป็นผลทั้งอัน
ใช่ครับ ที่เราเรียกว่าเมล็ดเมล็ดน่ะจริง ๆ มันคือผลแห้งแบบไม่แตกทั้งอันเลย ผนังผลมันบางมากติดกับเปลือกเมล็ดไปเลย หรืออีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือ พวกผลมีปีกอย่างลูกยางนา หรือผลประดู่
อ๋อ ที่มันหมุนหมุนเวลาลมพัด
ใช่ครับ ปีกนั่นก็คือส่วนหนึ่งของผนังผลที่พัฒนามาเพื่อช่วยให้ลมพัดพาผลที่มีเมล็ดข้างใน ปลิวไปได้ไกลๆ เป็นการช่วยกระจายพันธุ์อีกแบบหนึ่ง
โห เข้าใจเลยค่ะ มีหลากหลายวิธีจริง ๆ ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย แสดงว่าน่าจะไม่ง่วงแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ง่วงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังง่วงๆ ฟังด้วยนะครับ <laughs>
โห วันนี้เราคุยกันเรื่องผลไม้แบบเจาะลึกมากเลยนะคะ คือมันมีความซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งมากๆเลย ซ่อนอยู่เยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ต่อไปนี้เวลาหยิบผลไม้อะไรขึ้นมาทานเนี่ย ลองสังเกตดูเล่นๆ ก็สนุกดีนะครับว่า เอ๊ะ ส่วนที่เรากำลังจะกินเนี่ย มันคือผนังผลชั้นไหนกันนะ หรือว่ามันเป็นเยื่อหุ้มเมล็ด และผลไม้นี้มันเป็นผลเดี่ยว ผลกลุ่ม หรือว่าผลรวมกันแน่
ใช่เลยค่ะ พอเรารู้ที่มาที่ไปรู้โครงสร้างมันแบบนี้แล้วเนี่ย มองผลไม้เปลี่ยนไปเลยนะ มันดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ
จริงค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษอีกนะครับ หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องผลไม้หรือเรื่องอื่นๆ ก็คอมเมนต์บอกพวกเรามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนจะลากันไปในวันนี้กวางขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้หน่อยนะคะ คือในเมื่อเราคุยกันว่า หน้าที่หลักอย่างหนึ่งของผลไม้เนี่ยก็คือการช่วยพืชกระจายเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมผลไม้อย่างกล้วยหรือองุ่นไร้เมล็ดที่เราคุยกันไปตอนต้น ถึงได้ไม่มีเมล็ดเลยล่ะคะ มันดูเหมือนจะขัดกับเป้าหมายหลักของมันเลยหรือเปล่า อันนี้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูเล่นๆนะคะสำหรับวันนี้
น่าคิดนะครับ ไม่ชวนง่วง
ไม่ชวนง่วง เฮ้ ไม่ชวนง่วง